ผู้ชายมีหนวดบางคนจะมีโลกสองใบในเวลาเดียวกัน โลกใบหนึ่งต้องเข้มแข็ง ยิ้มง่าย เฮ็ดให้ผู้อื่นได้เห็นว่ามันเข้มแข็ง แต่โลกอีกใบหนึ่งต้องอยู่กับความเศร้าของเจ้าของ ต้องเป็นคนที่อ่อนแอ เป็นคนที่แทบยืนบ่ไหว บ่มีผู้ใดรู้เลยว่าโลกใบนั้นมันเก็บอิหยังไว้หลายส่ำใด
กลับสู่โลกที่ฉันอยู่ ที่ไม่มีความวุ่นวาย ไม่ต้องเจอความผิดหวังอีก ให้ฉันได้พักใจ กลับสู่โลกที่มีแค่ความว่างเปล่า ไม่ให้เหลือความเจ็บช้ำอีก